คือปราสาทภูเพกเนี่ยแน่นอนต้องสร้างโดยมนุษย์ เนินดินก็ต้องสร้างโดยมนุษย์ หลายฝ่ายก็สร้างโดยมนุษย์ แต่ว่า เรายังไม่เจอโครงกระดูกเลย แน่นอนครับการก่อสร้างเนี่ยต้องมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนจากไข้ป่าจากความลำบากยากเย็น แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเอาไปฝังกันตรงไหน
ครับทุกคนครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ติดตามอาจารย์สันสนธิบุญโยธยานอาจารย์วริศตรงศิริเพื่อมาทำการสำรวจเนินดินปริศนา7ลูกที่อยู่ทางทิศตะวันออกของตัวปราสาทพระธาตุภูเพกซึ่งเนินดินปริศนาทั้ง7ลูกเขาสร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ซึ่ง7ลูกทั้งหมดมีลักษณะของการ slope ลงไป เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันครับว่าเนินดินปริศนาทั้ง7ลูกเขาสร้างมาเพื่อกิจกรรมอะไร เขาสร้างมาเพื่ออะไรกันแน่ ติดตามไปพร้อมกันครับ
จากข้อมูลของคุณหมอศิริโรจน์ครับทำให้ผมได้ข้อมูลอย่างน้อยเนี่ย3ประการ ประการแรกเลยได้เอาตำแหน่งทาง GPS ของคุณหมอศิริโรจน์เนี่ยลงไปใน Google Earth เสร็จแล้วก็พลอตออกมา น่าประหลาดใจครับเนินดินเหล่านี้เนี่ยวางตัวเป็นเชิงเลขาคณิตก็มีระยะห่างเนี่ยประมาณ 50-60 เมตร ประมาณนั้นระหว่างลูก แต่ที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ เป็นเส้นตรงเนี่ยทำมุม 80 องศา
อืม
ขนานกับตัวเมืองสกลนครโบราณ
ครับผม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจว่าผู้ที่สร้างเนินดินเหล่านี้เนี่ยเขารู้ได้ยังไงว่าจะต้องหันหน้าเป็นแนวยาวเนี่ย 80 องศาเพื่อขนานกับตัวเมืองของสกลนคร
อื มครับ
ประการที่2ครับ มีคนถามผมว่าเนินดินเหล่านี้เนี่ยเป็นจอมปลวกเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือไม่ คำอธิบายก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์ครับว่าถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติคงจะทำเป็นแนวเลขาคณิตยากมาก
ครับผม
แล้วก็มีระยะห่างที่พอๆกัน
อืม
50-60 เมตร
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุด หินที่อยู่ข้างบนนั้นเนี่ยก้อนใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับผมปลวก
ปลวกจะเอาหินเหล่านี้ขึ้นไปได้ยังไง
ขึ้น
ปลวกสร้างเนินดินเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้
อืม
แต่การจะขนหินหนักเป็นหลายสิบกิโลกรัมเนี่ยขึ้นไปไว้ตรงนั้นเต็มไปหมดซึ่งเป็นไปไม่ได้
คงปลวกไม่มีปัญญา
นั้นข้อสรุปในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือน่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์
อืม
คราวนี้ข้อที่3ครับ มีคนมาถามอีกว่าเขาทำไว้เพื่ออะไร ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่กล้าตอบ
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถไปขุดค้นได้
ครับ
เนื่องจากว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
อืม
แต่โดยสามัญสำนึกของนักวิจัยเนี่ยเราจะไม่ทำลายธรรมชาติ
อืม
ธรรมชาติเห็นเป็นอย่างไรเราเห็นแบบนั้น สิ่งที่เราทำได้คือเก็บภาพและความทรงจำ
ครับผม
กับสมมติฐาน มีคนครับเขาเล่าให้ฟังว่า ใครก็ไม่รู้ไปขุด ปรากฏว่าพอขุดเสร็จแล้วเนี่ยมีอันเป็นไปครับ
ครับผม
ต้องไปรดน้ำมนต์หลายวัดถึงจะหาย
ครับ
คราวนี้สังเกตเนี่ยให้นักท่องเที่ยวได้ดูว่าบริเวณเนี้ยจะแตกต่างกับบริเวณที่เราเดินมา สังเกตมาเราอยู่บนภูเขา
ครับ
แต่ตรงนี้เป็นที่ราบ
ครับ
สังเกตมามอง
ภูเพกอยู่โน่น
ครับภูเพกอยู่บนภูเขา คราวนี้การที่ เขาจะก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องหาที่ราบที่กว้างใหญ่เพื่อจะก่อสร้าง ถ้าไม่งั้นนะการเรียงตัวของเนินดินเนี่ย จะดูไม่สวยงาม เพราะว่าถ้าไปตรงที่ slope เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากแล้วก็
อืม
ไม่ใช่ตำแหน่งที่สมควร
อืม
นั้นจึงหาที่ราบบนภูเขาก็มีที่ราบครับ
อืม
นี่คือการเลือกสถานที่ที่ถูกต้อง
อืม
ฉะนั้น เราก็พอจะอนุมานได้ว่าเขาเจตนาเลือกบริเวณนี้ไว้ <coughs> สำหรับก่อสร้างสิ่งเหล่านี้
อืม
ถ้าถามว่าอันนี้คือสิ่งก่อสร้างที่สำเร็จ 100% หรือไม่ บอกไม่ถูกครับ
อืม
<coughs> เขาอาจจะมีการสร้างอะไรต่อเติม แต่ว่า ผู้รับเหมานั้นทิ้งงานไปซะก่อน เหมือนกับปราสาทภูเพก
ครับ
ปราสาทภูเพกสร้างไม่เสร็จ แล้วผู้รับเหมาก็ทิ้งงาน
อืม
พอจะตรวจรับงวดที่2ก็ไปแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้วงั้นเนินดินอันนี้เนี่ยคิดว่าคงจะยังไม่สำเร็จ
ครับผม
100% น่าจะมีอะไรที่ต่อเติมมากกว่านี้ครับ
อ๋อเนินโน้นเดี๋ยว
เดี๋ยวดูที่ว่าตรงไหนขึ้นง่ายที่สุด
มา
ครับก็ไหวครับ เดี๋ยวผมต้อง
ระวังนะ
ขออนุญาตครับ ลูกหลานขอขึ้นครับ
โอ้ยก้อนหิน ละเกะละกะโอ้ขออนุญาตเจ้า
เป็นหินลูกรังด้วยมันจะลื่น
มันจะขึ้นยากพี่สัน
แล้วขึ้นยังไงครับ
มีก้อนหินเต็มไปหมดเลยนี่
เอางี้น่าคืองี้เป็นลูกรังผสมหิน
ต้องระวังนะ
ตรงไหนครับ
โอ้
เอาโอเค
โอ้ดันดากผู้เฒ่าเด้อบ้าน
เอาโอเค ไม่รู้ถ้าเอ๋ปล่อยมือแล้วผมหลุดแน่นอน
โอ้หินลูกรังมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย เทคโนโลยีไลด้าเนี่ยถ้าหากว่าสามารถนำมาได้ก็อยากจะให้บินตั้งแต่นู่นแหละครับยอดภูเพกแล้วก็บริเวณป่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันพอเป็นไปได้ไหมครับพี่สันไอเดียนี้
ครับ ได้ครับถ้าเรามีงบประมาณเนี่ยตอนนี้มีบริษัทเอกชนที่เขามี โดรนติดกล้องเรดาร์เนี่ย รับจ้างยินดีที่จะรับจ้างแต่เราต้องมีค่าจ้างเขา
อืม
คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่เราหน้าไหนๆถ้าเอากล้องเรดาร์มาแล้วเนี่ย สังเกตไหมว่า ตัวเมืองนี่อยู่ทางนู้น ตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้าง
ครับผม ครับ
เขาต้องมีคนเดินทางจากเมืองมาไปมาหาสู่กันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาทิ้งคนเหล่านี้เอาไว้เหมือนกับปล่อยเกาะ
อืม ครับผม
เขาต้องมาส่งข้าวส่งน้ำเพราะแถวนี้เนี่ย
อาหารการกิน อืม
ไม่มีแหล่งอาหารคนในเมืองต้องมาส่งข้าวส่งน้ำ
อืม ครับ
เขาจะต้องมีเส้นทางมา
อ๋อ
คราวนี้เส้นทางเหล่านี้เนี่ย ผ่านไปเป็นหลายร้อยปีเป็นพันปีก็เลือนไปถ้าเอาไลด้ามาจับเนี่ยเราอาจจะเห็นแนวที่ฝังอยู่ใต้ดินเหมือนกับที่ โบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเขาทำมาแล้ว
อืม อืม
พอเอากล้องไลด้าสแกนเนี่ยทำให้นักโบราณคดีได้เห็นอะไรที่อยู่ใต้ดินอีกเยอะเป็นการประหยัดเวลาประหยัดแรงงาน
อืม อืม
ในการขุดค้นครับ
เป็นไปได้ไหมอาจารย์นี่คือเศษหินที่เขาสกัดไม่มีที่ทิ้งแล้วเขาเอามากองรวมกัน
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมากองเป็นแนวยาวเส้นตรงแบบเลขาคณิต
เออ คือกองทั้งทีก็ให้มันมีปริศนาพูดง่ายๆว่า ถ้าทิ้งระเกะระกะมันก็จะระเกะระกะคือทำเป็นกอง
คราวนี้ <coughs> ถ้ามันจะต้องลงทุนลงแรงขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีความสำคัญบางอย่าง คือถ้าเอามากองเหมือนเศษวัสดุนะ <coughs> มันไม่มีนัยยะ
ไม่มีนัยยะเนาะอาจารย์
คือคนโบราณและคือมันเป็นเส้นตรงเลขาคณิตไง
อืม
คราวนี้ ถ้าจะกองอย่างที่เอว่าเนี่ยมันกองตรงไหนก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องมาเรียงตัวกันเป็นเส้นตรง เนี่ยก็ดูดิเนี่ยแล้วหินก้อนใหญ่ซำนี้เนี่ย ไอ้ปลวกเนี่ย มันจะขนขึ้นมาได้ เนี่ยแล้วมาเรียงกันเต็มไปหมดเนี่ยไม่ใช่มีก้อนเดียวนะ เพราะว่าถ้าเป็นธรรมชาติแล้วมันถูกดันขึ้นมาเนี่ยนะถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยมันสิดันเป็นเส้นตรงซำนี้เสียบ่
เนาะ
แล้วเราดูสภาพของเนินดินเนี่ยมันเป็นรูปทรง เลขาคณิตนะ มันไม่ได้โยเยโยเยเลย
ครับอาจารย์
เนี่ยไอ้ที่มันเห็นปุ๊บปุ๊บนี่คนมาขุดซื่อๆหรอก แล้วตำแหน่งการทิ้งหินเนี่ยดูดิว่า มันเหมือนขนขึ้นมาแล้วมาเรียงเรียงเรียงไว้ แต่โดยหลักวิศวกรรมนะที่ผมทำงานกับเขื่อนเนี่ยการทิ้งหินแบบนี้เป็นการป้องกันการพังทลาย ป้องกันการกัดเซาะ เพราะว่าถ้าเป็นแต่เนินดินแล้วไม่มีหินเลยเนี่ยนะการกัดเซาะจะง่าย แต่การที่มีหินเนี่ย โอเคได้ครับ การที่มีหินเนี่ยทำให้การกัดเซาะเนี่ย ยากขึ้น แสดงว่าเนินดินตรงนี้ต้องมีนัยยะสำคัญแล้วเราสังเกตไหมพอเราลงมาข้างล่างเนี่ยหินจะน้อย เนี่ยเห็นไหม เศษหินจะไม่ค่อยมีเลยจะน้อยมากใช่ไหม เนี่ยแต่หินไปกองอยู่แถวนี้เต็มไปหมด ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดว่า เป็นอะไรที่มนุษย์ทำขึ้นแน่นอนเหมือนกับเป็นกำแพงอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะมีการซ้อน เห็นไหม อันนี้ดูแล้วเนี่ยเป็นฝีมือมนุษย์แน่นอนเพราะว่า หินที่เอามาแบบนี้เนี่ยเป็นการเรียงตัวกัน เนี่ยครับดูการเรียงตัวการเรียงหินแบบนี้เนี่ยเหมือนกับการเข้าหิน เห็นไหม
ไม่ใช่ว่าจะจับก้อนนั้นก้อนนี้มาใส่ต้องแบบมีเหลี่ยมมีอะไรที่แบบพอดีกันมาวาง
มีครับเนี่ยไง เป็นการเรียงตัวกันไปเข้าใจว่าเป็นเหมือนกับเรียงเพื่อจะป้องกันไม่ให้ดินพัง
ครับ ครับ ถ้าไม่จงใจเนี่ยผมว่า หินพังลงมานะครับ
ครับ
คือเขาต้องมีเหลี่ยมมีอะไรที่หินเข้ากันได้เหมือนเราก่ออิฐฉาบปูนของเรานี่แหละที่ก่อขึ้นไป ต้องมีเหลี่ยมขบเหลี่ยมอะไร
เนี่ยลองดูตรงนี้เนี่ยผมเห็นมีการเข้าเหลี่ยมกันมีการเรียงเนี่ยตรงนี้ครับ เห็นไหม
นี่ครับเนี่ยเนาะ
มีการเรียง
ก้อนสองก้อนนี้เป็นฐานนะตรงนี้อยู่ข้างบน
เนี่ยและตรงนี้มันเหมือนเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเห็นไหม
ตรงนี้ด้วยครับเนี่ย นี่ครับ
ฮะตัวนี้น่าคิดนะแล้วดูข้างบนเนี่ยดิ ข้างบนหัวเนี่ย ลองลื้อดู ลองลื้อตรงนี้ดูนะว่า เขาเรียงขึ้นไปจนถึงยอดไหม
ตรงนี้จะเป็นเนินดินนะเห็นก็
โอเค
แต่ว่าหินอยู่ข้างนอก
แสดงว่าหินเหล่านี้กันเนินดินที่จะพังลงมา
ครับ
เหมือนกับเป็นกำแพงหินชนิดหนึ่ง แม่เราอยากจะเจอมีสลักอะไรไหมมีอักษรอะไรไหมแม่ไอ้ตรงนี้ที่อยากจะเห็นจังเลย
ครับ เส้นทางที่เดินขึ้นเขาใช่ไหม
ใช่ครับ เส้นทางเนี่ยถ้าสมมุติว่าลากเส้นจากในตัวเมืองสกลนครที่เป็นเมืองของโบราณอยู่แล้วนะมาถึงปราสาทภูเพก <coughs> ผมสันนิษฐานอย่างนี้ครับว่าเขาน่าจะมาทางสถานีบำรุงพันธุ์สัตว์ ซึ่งเราเจอแหล่งตัดหินไว้ แล้วก็เลาะมาทางนั้นเนี่ย ตรงมาจนถึง กระไดขอมที่เราเจอ ตรงลานจอดรถ ตรงลานจอดรถเนี่ยมีกระไดขอมเห็นได้ชัดเจนแต่ว่าจากตรงนั้นเนี่ยลงไปถึงลาดของภูเขาเนี่ยเรายังค้นไม่พบ แต่สันนิษฐานว่าการมาจากเมืองเนี่ยเขาคงไม่ได้มาตามถนนนิตโยที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน มันอ้อมเกินไป แต่เราเจอแหล่งตัดหินอยู่ที่สถานีบำรุงพันธุ์สัตว์ผมเคยลากเส้นมาแล้วเนี่ยเป็นเส้นตรงมาถึง ตีนเขาของปราสาทภูเพกครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อพันปีที่แล้วตรงนี้น่าจะเป็น คนเดินเต็มไปหมดทหารขอมก็เดินแถวนี้มีประชาชนมาอยู่ทำไมถึงเชื่อว่าเป็นแบบนั้น ที่นี่เป็นไซต์งานก่อสร้างครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบ
อืม อืม
เหมาะแก่การตั้งแคมป์
อ๋อ
นึกออกไหมอาจารย์
อืมอืม
ถ้าเกิดสมมติว่าปราสาทภูเพกเนี่ยเป็นหน้างาน
ครับผม
แต่ว่าปราสาทภูเพกเนี่ยเป็นยอดภูเขา
อืม
การตั้งแคมป์เนี่ยกับหน้างานเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกัน
อืม
เพราะว่าการตั้งแคมป์เนี่ยจะต้องเป็นที่ที่สามารถมาพักผ่อน หาอยู่หากินได้ส่วนพอนั่นได้เวลาแล้วก็เดินขึ้นไปหน้างานไปทำงาน
อืม
นั้นตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยไปนี่หน่อยหนึ่งเป็นลำธารน้ำใช่ไหมหิ่งห้อยมีลำธารมีน้ำกินตรงนี้เป็นที่ราบสามารถจะตั้งแคมป์ได้ง่าย
ครับผมใช่ ใช่ครับ
ท่านลองสังเกตเนี่ยอาจารย์ลองสังเกตด้วยสายตาว่าเป็นที่ราบนะ
อืมครับ
แล้วถ้ามองเข้าไปข้างหลังนี่คือหน้างานของปราสาทภูเพก
ครับผม
การเดินจากตรงนี้ไปหน้างานเนี่ย ก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกล
นั้นการที่คนในเมืองจะเอาของมาส่งจะต้องมีที่เก็บสต็อก เรานึกภาพถึงความเป็นจริงครับว่าการก่อสร้างสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้กินแบบวันต่อวัน จะต้องมีการสต็อกของ นั้นคนที่มาส่งกำลังบำรุงเนี่ยก็จะมาเป็นทีละเยอะๆ
ครับ
แล้วก็มาสต็อกไว้เป็นข้าวสารอาหารแห้ง
อืม
ซึ่งก็เป็น พฤติกรรมที่มนุษย์ทำมานานแล้ว
อืม
การสต็อกของเนี่ยจะต้องมีที่ที่เหมาะสมเป็นที่ราบสามารถตั้งแคมป์มีอะไรมาคลุมกันแดดกันฝน
อืม
แต่ถ้าคำถามก็คือแล้ววันนี้เนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรเลย คำตอบที่ง่ายที่สุดก็คือแคมป์เหล่านั้นเนี่ยเป็นวัสดุธรรมชาติทำด้วยไม้
อืม อืม
เขาไม่ได้มีสังกะสี
ครับ
ยุคนั้นไม่มีหลังคาสังกะสี
อ๋อครับ
ยังไม่มีโครงเหล็กแบบทุกวันนี้
ผุพังไปแล้ว
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ผุพังไปตามกาลเวลาเป็นเพิงแล้วก็เอาใบไม้มาทำเป็นหลังคามุงจากตัดต้นไม้เนี่ยมาทำเสาทำอะไรนะเป็นพื้นเหมือนกับยุ้งฉาง แล้วก็อาศัยหลับนอน แน่นอนครับถ้าเกิดเด็กมาคนท้องมาออกลูกอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ นั่งให้นมลูก พัด แต่ละจุดเตาหุงหาอาหารต้องเป็นไปได้ครับ
วันนี้รายการลุยผ่านเลนก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ